สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจครับผมสำหรับครอบครัวไหนนะฮะที่มีพฤติกรรมที่หัวร้อนนะครับโดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นที่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่นั้นนะครับก็ได้นำข้อมูลหลักฐานนะฮะไปแจ้งเอาผิดกับผู้กระทำดังกล่าวครับเกิดอะไรขึ้นติดตามกับคมRecapฮะเจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ยนะครับได้รับแจ้งความนะฮะว่ามีกลุ่มคนเนี่ยครับเปิดเพลงเสียงดังและก็ดังมากๆด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปถึงบริเวณดังกล่าวนะฮะก็ได้มีการตรวจสอบครับพบว่ามีการเปิดเพลงเสียงดังจริงๆครับและก็บอกกลุ่มคนดังกล่าวครับว่าให้ลดการใช้เสียงลงครับเพราะว่าไปกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นครับและต่อมานะฮะกลุ่มคนดังกล่าวนั้นก็ได้เข้ามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครับพร้อมกับใช้คำพูดในลักษณะดูหมิ่นใช้กำลังผลักและก็ตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ให้ออกไปจากสถานที่เกิดเหตุนั่นเองครับและต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนั้นก็ได้รายงานกับผู้บังคับบัญชาครับและก็เตรียมดำเนินการกับผู้ก่อเหตุต่อไปครับผมซึ่งมี 6 ข้อหาดังนี้ฮะร่วมกันข่มขืนใจเจ้าหน้าที่พนักงานในการปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่หรือให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยร่วมกันทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปต่อมาครับร่วมกันต่อสู้หรือว่าขัดขวางเจ้าหน้าที่พนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยร่วมกันทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปข้อ 3 ครับร่วมกันดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำตามหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหาที่4นะฮะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจข้อ 5 ครับร่วมกันเปิดเพลงเสียงดังทำให้เกิดเสียงหรือความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควรจึงทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อนด้วยการเปิดเพลงเสียงดังในสถานที่เกิดเหตุและก็ข้อ 6 ครับร่วมกันกระทำการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการข่มเหงคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญและขณะนี้นะฮะได้ออกหมายเรียกกลุ่มผู้ต้องหาให้มาพบพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาครับและในวันที่ 17 สิงหาคมนี้นะฮะกลุ่มผู้ต้องหานั้นนะครับจะเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับหลังจากนี้เรื่องราวดังกล่าวนั้นจะเป็นอย่างไรจะมีการลงโทษหรือไม่นะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับแต่บอกเลยครับว่าเรื่องนี้นั้นนะครับขอให้เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนที่เปิดเพลงเสียงดังนั้นนะครับให้เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ